ได้เหงาใจ
หนูขอคริส
มองเศร้า น้อง
ขอคนจุ๊บกันอะ
คงต้องเอามาแสดงดี
มัน200กว่าหรือ 400
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดในใจอ้ายบ่
ทำไมรู้สึกว่าตอนไม่พอเห็นเยอะกว่า
เก่า มาเปลี่ยนบทหักของสองเฮา
อ้าวก้อนนี้มันเห็น นี่ไง
ให้มันเศร้ามันมองมุนเมา
ก้มลง หมดเลยนะเนี่ย
ตัวละครลับที่อายเสียงไว้
My beautiful thank you
มาเล่นบทย้ำใจน้องจนแพ้
Kiss
หาก อายบ่ทักก็คือบ่บอกน้องบ้าง
kiss me 500 หรอ หนูขอ kiss me
คนที่มั่นใจ
อะไรอ่ะสัก200
พังสิได้ เฮ็ดใจ ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดในใจอายบ่คือ
สัก 200ถั่วมันคืออะไรอ่ะ
เก่า มาเปลี่ยนบทหัก
ของสองเฮา
ของสองเฮา ให้มันเศร้า
มันเศร้า
มันมองมุนเมา ตัวละคร
ยืนหน่อยหนูขี้เกียจนะหนู
ลับที่อายเสียงไว้
ที่ยืนมัน
มาเล่นบทย้ำใจน้องจนแพ้
ยืนแล้วหนูก็ต้องกลับมานั่งอีกอยู่ดี
หากอายบ่ทักก็คือบ่บอกน้องบ้าง คนที่มั่นใจพังสิได้ เฮ็ดใจ
ดีครับสวัสดีค่ะ
หากอายเบิดฮักก็คือบ่บอกน้องบ้าง คนที่มั่นใจพัง โอ้ สิได้ จากไป
ตัวนี้300ตัวนี้300เดียวไหมไป ตัวไหนหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรคะ หมายถึงเกงในเหรอ หมายถึงจะซื้อเกงในเหรอคะ หมายถึงจะซื้อกางเกงในใช่ไหม
ตาย ไอ้เลือกตาย กลับมาเป็นคือเก่าได้บ่
บ่ได้ดอก ตายมีแฟนแม่แล้ว อ้ายกลับไปเอาซะ
ตาย เดี๋ยว
ได้สิพี่ทักมา เดี๋ยวหนูไปส่งให้
ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ ที่มาเฮ็ดในใจอ้ายบ่คือเก่า มาเปลี่ยนบทหักของสองเฮา
รอบนี้น่าจะส่งได้นะพี่ เสื้อมาอะไรนะ เสื้อมาด้านหน้าอีกได้ปะ เสื้อมาด้านหน้า เสื้ออะไรคะมาด้านหน้า
ฮักฮักฮักเธอเพียงกว่าทวิตเตอร์เทรนด์หนึ่งของโลกพุ่นใดฮักฮักฮักเธอเพียงกว่าการบินไทยฮักหลายกว่าฟ้าพุ่นเดฮักฮักฮักเธอเพียงกว่าสึนามิที่เกิดขึ้นใน
มีส่วนไม่ค่ะ รัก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 ไปกิน ไปกินข้าวที่ไหนล่ะคะ สวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะธรรมชาติ
ทะเลฮักฮักฮักเธอบอกกับใจพร้อมเปโอนไว้ให้เธอเลยล่ะ
พ่อแม่ให้มาค่ะ
เห็นผู้สาวงามงามยันแนมอยากขุดนำใด
เขาหมายถึงคอเสื้อ
อย่าเธอเป็นเที่ยวไล่โพดภัยไปทั่วทีบนะ
อะไรนะ
อยู่ตัวใจเฮาบอดีคือจังหน้าตา ฮักแต่เฮาคนเดียวก็พอแล้วละเด้อ
อะไรชื่อปายค่ะ
อย่าคิดอย่าคิดตัวกัน บ่สันตายแท้ละเธอ
บ่สั้นตายแท้ละ
ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซถือถล่มทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอ ถ้าเธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมันจอยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยๆให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว
ราดน้ำเท่าไหร่หนูขอ200 200ถั่วมันมีอะไรบ้างอะ
ห้ามตัว
หนูก็เพิ่งเล่นหนูก็ไม่รู้เนาะ ถ้าคิดมันก็ต้อง500ถั่วมันก็เยอะไป อะไรล่ะ
โอ้ยไม่ไหวรักจริงๆแต่โดนเธอทิ้งฉันก็แทบจะตายหนหวยและไม่ได้ตัวนะจ๊ะเพราะเธอน่ะสวยรู้อยู่แล้วเธอตัวท็อปนั้นไม่ใช่ป่วย
สัก200 ถั่ว รับงานเอ็นไหมไม่ได้รับค่ะพี่
number one ก็ต้องเป็นเธอไม่ได้อวย Come on baby you can be my lady ขอโทษเธอเราดีกันนะโอเคให้อภัยกันในตอนนี้คงจะดีเหลือเกินอย่ายิ้ม
Lady
ฮักฮักฮักเธอเพราะบันว่ากูเกินพร้อมหาให้ได้สุยอย่างฮักฮักฮักเธอเพราะบันว่าในหนังตายแทนก็ได้พุ่นเด้
199 199 199มันคืออะไรคะ
เสียเบาทั้งเบิดเธอตอบได้แค่โอเค
199 199
ฮักเขาแล้วห้ามเทเข้าใจตรง